ก็ จากที่เริ่มบริษัทมาปี 32 นะครับ ตอนนี้ก็เป็น 68 นะ ก็ 35 ปี 36 จะเข้า 36 ปีแล้ว ก็ หลายๆคนนะ ยังไม่ได้เกิดเลย <laughs> นะหลายๆคนก็ยังไม่ได้เกิดเลยในปี 32 ที่ตั้งบริษัทนะครับ บริษัทก็ มีประสบการณ์ผ่านมาก็ ดีมั่งไม่ดีมั่งก็ตามภาวะของโลกตามภาวะของอะไร แต่ ตอนนี้เนี่ยในภาวะที่ยากๆนะในกลุ่มพวกเราเนี่ยก็ผ่านมาแทบทั้งหมดแล้ว ยากๆตรงนั้นตรงนี้มานะ คราวนี้ จะเล่าภาวะ ตลาดให้ฟังว่าตลาดมันยิ่งยาก มันยิ่งจะเสริมให้เราแกร่ง ให้เราเก่ง ให้เราสู้เขาได้ แต่เราจะสู้เขาได้เราต้องมีทิศทาง มีทิศทาง มีทิศทางที่จะต้องมี หนึ่งเรื่อง product ต้องทำให้นำก่อนเขา แล้วเราต้องเชื่อมั่นใน product ที่ว่ามันเป็นเทรนด์ของโลกที่ มันจะต้องเกิดอย่างนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอามาก่อนเรา มาทำก่อนเนี่ย นะ หลายๆอย่างที่เราเอามาแล้วเราไม่ทำเนี่ยเราเสียโอกาสไป หลายครั้ง แต่ว่าคราวนี้นี่ก็คือว่าในส่วนตรงนี้นี่เราเตรียมมาพร้อมหมดแล้ว เราก็อยากให้ทุกคน มีความมั่นใจในส่วนสินค้า ในการทำงานของบริษัทในทิศทางบริษัท นะก็ วันนี้ก็ได้ มีพิธีกรหลายๆคน นะเข้ามาเสริมในส่วน เสริมในสินค้าเสริมในไอ้นี่ของเรา คือถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราอยู่แบบเดิมนะ บริษัทหลายๆบริษัทก็จะเป็นเขาเรียกว่า zombie company ซอมบี้คืออะไรจะตายก็ไม่ตายจะโตก็ไม่โตมันก็ยังอยู่งัดกันอยู่ตรงนี้ คือธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยเขาจะพูดถึงตอนนี้พูดมาเยอะมากนะว่า ธุรกิจพวกนี้ซอมบี้แล้วมันเป็นซอมบี้ คือมันหาทางออกไม่ได้ ก็จะอยู่อย่างเงี้ย สมมติว่าขายได้เดือนนี้แค่นี้มันก็จะค่อยๆตกต่ำลงตกต่ำลงเรื่อยๆนะแต่ ในที่นี้นะก็คือผมให้ทุกคนเชื่อมั่น ผมเชื่อมั่นในทีมงาน ที่ทำวิจัยทำสินค้าขึ้นมา แล้วก็ผลิตสินค้าขึ้นมาเพื่อให้พวกเราเนี่ย แตกตัวขึ้นไปแยกเขาขึ้นไปแยกให้เราเป็นบริษัทที่เหนือกว่าบริษัทอื่น นะ ที่ต่างแม้ตลาดมันจะเล็กลงนะที่เราก็เจอตลาดมันเล็กลง บริษัทเราเนี่ย ทำมาถึง35ปีแล้วในส่วนตรงนี้เนี่ยประสบการณ์อะไรมาเนี่ย คราวนี้เหลือแต่พวกเรา มีความเชื่อมั่นแล้วก็เข้าไปลุยในตลาด แล้วก็สินค้าพวกเราทำมาเนี่ยไม่ได้เพิ่งมาทำมาปีนี้แล้วให้พวกเราไปขายตัวนั้นตัวนี้ไป ประสบการณ์เราทำมาเยอะมากหลายปีแล้ว นะ ก็ ต่อไปก็ จะถึง40ปี50ปีตอนนี้ก็ ขึ้นอยู่กับพวกเราแล้ว ต้องถามว่าพวกเราสู้กันหรือเปล่า ต้องขอขอบคุณพนักงานทุกคน ถ้าไม่มีพวกเราก็ไม่ได้จัดกิจกรรมในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วขอขอบคุณพี่ที่มาจากมหาดไทย นะแล้วก็นิตยสารกุ้งไทย ที่มาช่วยทำ เป็นพยานสักขีพยาน ในการจับฉลากของเรานะครับ แล้วทุกอย่างทำด้วยความโปร่งใส ใน ทีม สัตวแพทย์เข้ามาเขาจะไม่รู้จักลูกค้าทางสัตว์น้ำเลยที่ขึ้นมาจับรางวัลใหญ่ทั้งหมด ก็จะจับด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ ก็ขอขอบคุณ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกคนที่ อุดหนุน สินค้าของโอเรียนฟาร์มาเคม มาตลอดมาด้วยดี หลายสิบปีหลายสิบปีลูกค้าหลายๆคนตั้งแต่เริ่ม ต้น ตั้งบริษัทมาก็ยังค้ากันอยู่ แล้วก็ลูกค้าหลายๆคนที่มาใหม่ก็ยังค้ากันอยู่ นะครับก็โอเรียนก็ขอ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน นะครับในโอกาสนี้ และ ในเดือนตุลาคม เราก็จะมีการจัดอย่างนี้อีกทีหนึ่ง จะไปจัดอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือจัดก็คือให้ลูกค้า เชิญลูกค้าไปที่ต่างจังหวัด นะครับ ก็ต้องรอโอกาสนั้นอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวทางบริษัทจะแจ้งลูกค้าไป นะครับแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคน ขอบคุณ ทางสตาฟ หมอติ่งทาง หมอจ๋ายที่มาเป็นวิทยากร ขอบคุณน้องปู น้องจูนนะที่มาช่วยอบรม นะให้พวกเรารู้ ในส่วนที่ว่าเทรนด์ของทางของโลกที่ว่าจะในการเลี้ยงสัตว์มันจะเป็นยังไงต่อไป นะครับแล้วโอเรียนก็ จะเป็นในแนวหน้าในการนำเสนอในการ ทำการเปลี่ยนแปลงในการ นะใน การเลี้ยงกุ้งการอะไรขึ้นมานะฮะ ก็จะเป็นแนวทางที่ถูกแล้วก็เป็นแนวทางที่ว่าโลกเขาต้องการนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ
ฉลอง 35 ปี
ก้าวไปสู่ปีที่40 เย้